สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับเจ๊หมูอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อยากกินยำมาม่าคอหมูทอด แซ่บๆ แล้วก็อยากกินคอหมูทอดด้วยอะค่ะ เจ๊หมูทนไม่ไหวก็เลยจัดมาเลยทั้งสองอย่าง เป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะ เชื่อว่าเป็นของชอบของหลายๆคนแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ นำคอหมู 800 กรัม นำมาหมักนะคะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือด้วยนะทุกคน ต่อมาก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบครึ่งถ้วย น้ำเย็นจัด 1/4 ถ้วย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอคลุกเสร็จแล้วก็พร้อมทอดแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลาง จากนั้นก็นำคอหมูที่หมักไว้ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆให้สีเหลืองสวยดีทั้งสองด้านเลยนะคะ คอยกลับคอยพลิกด้วยนะคะทุกคน เมื่อสุกเหลืองดีแล้วเนี่ยก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ พอพักไว้จนหายร้อนแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยนะ หั่นได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน ดูสิฉ่ำน่ากินมากหิวแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนนะ เรียบร้อยก็มาเริ่มทำน้ำยำกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากน้ำตาลมะพร้าว 5 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ มะนาว 4 ลูกค่ะ หรือใครที่ชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็จัดได้ตามชอบเลยนะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ปลาร้าก็คือเข้มข้นมาก ต่อมาก็ตามด้วยพริกแดงแล้วก็พริกเขียวค่ะ ครึ่งถ้วย คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบเลยค่ะ บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน เริ่มยำกันเลยค่ะทุกคน เจ๊หมูจะใช้มาม่า2 ซองนะคะ ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ หั่นมาแล้ว หอมแขกค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน สูตรนี้ครบรสเผ็ดเปรี้ยวหวานแน่นอนค่ะ เรียบร้อยก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า โอ้โห แซ่บยั่วนัวมากเลยค่ะ น่ากินไม่ไหว แล้วก็โปะด้วยคอหมูทอดฉ่ำๆไปเลยแม่ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูยำมาม่าคอหมูทอด รสชาติแซ่บจัดจ้านไม่แพ้ร้านยำอย่างแน่นอนเลยค่ะ คอหมูทอดก็คือยั่วไม่ไหว อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อความนัวความแซ่บนี้นะคะทุกคน เจ๊หมูขอตัวไปทานก่อนจ้า หิวไม่ไหวแล้ว ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ